สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับทุกเช้าวันใหม่นะครับให้พระคำนำชีวิตของเราอยู่เสมอครับ เราอ่านพระวจนะพระเจ้ากันมาถึงพระธรรมอิสยาห์บทที่ห้าสิบเก้า หกสิบและหกสิบเอ็ดครับพี่น้องที่รักครับวันนี้เราจะเห็นพระลักษณะพระเจ้าแห่งความยุติธรรมแห่งความชอบธรรมและพระเจ้าปรารถนาให้ประชากรของพระเจ้าเป็นเช่นนั้นด้วยเช่นเดียวกันให้ลุกขึ้นมาส่องแสงแห่งพระสิริของพระเจ้าน้องที่รักครับเรามาดูพระคัมภีร์วันนี้ด้วยกันครับ ในบทที่ห้าสิบเก้านะครับเป็นเรื่องของความอยุติธรรม นะครับความอายุติธรรมตรงข้ามกับความยุติธรรม ท่านที่รักครับชนชาติอิสราเอล เริ่มรู้สึกว่าไม่พอใจพระเจ้าบ่นต่อว่าพระเจ้าว่าพระองค์ไม่ช่วยอิสยาห์เลยถามพวกเขาว่า พวกเขาคิดว่า พระหัตถ์ของพระองค์สั้นเกินไปอย่างนั้นเหรอ สิ่งที่พวกท่านร้องทูลกับพระองค์พระองค์ไม่ได้ยินอย่างนั้นเหรอ แต่เป็นเพราะอะไรครับเพราะความบาปความชั่วความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นในชีวิตของคนยูดาห์ไง พระเจ้านะครับจึงไม่รับคำร้องทูลของเขาบาปของเขากั้นระหว่างเขากับพระเจ้า ท่านที่รักครับพวกเราก็เช่นเดียวกัน เมื่อท่านทำบาป บาปนั้นก็กั้นท่านระหว่างท่านกับพระเจ้า ชนชาติอิสราเอลในเวลานั้นมีความอยุติธรรมมากมายในแผ่นดิน คนอิสราเอลขออภัยคนยูดาห์ในเวลานั้นนะครับ คนรวย เอาเปรียบคนยากจน บรรดาผู้นำผู้ปกครองใช้อำนาจของตนเองเพื่อความร่ำรวย อาโมสกล่าวโทษแล้วกล่าวโทษอีก ปรากฏว่าคนเหล่านั้นฮะ คิดว่าตัวเองเป็นคนของพระเจ้า เข้ามานมัสการพระเจ้ายกมือสรรเสริญพระนามของพระเจ้า แต่ว่ามือของเขาเปื้อนเลือดมือของเขาเป็นมลทินมือของเขาชุ่มโชกไปด้วยเลือดที่เอารัดเอาเปรียบผู้คน ท่านที่รักครับ และพระเจ้าจะสอบตอบคำอธิษฐานพวกเขาได้อย่างไร ถ้าพวกพระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานพวกเขาแสดงพระเจ้าทรงเห็นด้วยกับสิ่งที่เขาทำอย่างนั้นหรือ ท่านที่รักครับ เวลาพวกเราทำบาป ทำชั่วแล้วเราวิงวอนกับพระเจ้าโดยข้างในของเราไม่มีการเปลี่ยนแปลงและเราคาดหวังว่าให้พระเจ้าตอบคำอธิษฐานของเรา ถามพี่น้องนะครับว่าถ้าพระเจ้าตอบคำอธิษฐานท่านแสดงว่าพระเจ้าทรงเห็นด้วยกับบาปของท่านอย่างนั้นหรือ ท่านที่รักครับ นี่เป็นความขัดแย้งกัน ที่เกิดขึ้นในชนชาติยูดาห์ในเวลานั้น ระหว่างความจริงกับความโกหก อิสยาห์เปรียบเทียบผู้ปกครองที่ชั่วร้ายเหมือนกับสตรีที่ตั้งครรภ์ความบาป เหมือนกับงูที่ฟักไข่เหมือนกับแมงมุมที่ทอใยอยู่ เมื่อเขาตั้งครรภ์ในความบาป และเมื่อคลอดออกมาบาปเหล่านั้นจะทำลายพวกเขา แมงมุมที่ถักทอเส้นใย เส้นใยแห่งความเท็จที่สวยงามไม่สามารถปกป้องพวกเขาได้ ผู้คนที่อาศัยในเวลานั้นอยู่บนความเท็จ นะครับ เขาอยู่ในเขตเหมือนกับโพล้เพล้ตลอดเวลา จะไปที่ไหนก็ไม่รู้ว่าตัวเองดำเนินเดินเดินไปเดินไปทางไหน นะเมื่อความไว้วางใจในพระเจ้า ลดลง ความยุติธรรมและความเที่ยงธรรมก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในชนชาติของพระเจ้า แล้วพระเจ้าจะพอใจพวกเขาได้อย่างไร พี่น้องครับพระเจ้าไม่ทรงพอพระทัยในความอยุติธรรม พระองค์ทรง ดูนะครับว่า พอเกิดความไม่ ไม่ชอบธรรมหรือความอยุติธรรมเกิดขึ้นในสังคมของชนชาติของพระองค์เนี่ย พระองค์กำลังเฝ้ามองดูอยู่ว่าจะมีใครไหมที่ลุกขึ้นมาแทรกแซงนะครับป่าวร้องและก็เรียกร้องแทนคนที่ถูกกดขี่ข่มเหงคนยากคนจนคนเหล่านั้นคนที่ถูกเอารัดเอาเปรียบจะมีคนของพระเจ้าสักคนหนึ่งไหมที่ลุกขึ้นมาแล้วต่อสู้เพื่อคนเหล่านั้น เมื่อไม่มี พระเจ้าเองนี่แหละครับเป็นผู้ที่ลุกขึ้นมาแทรกแซง พระองค์ทรงแทรกแซงด้วยอะไรครับด้วยการนำบาบิโลนเข้ามาทำลายยูดาห์และเยรูซาเล็มเพื่อสั่งสอนประชาชนของพระองค์ว่า พวกเขาไม่สามารถดูหมิ่นพระธรรมบัญญัติที่พระเจ้าทรงวางไว้ให้เขาได้ ธรรมบัญญัติที่พระองค์ทรงวางไว้เพื่อให้ประชากรของพระเจ้ามีความชอบธรรมมีความเที่ยงธรรมมีความเมตตากรุณาต่อผู้อื่น แต่ปรากฏว่าสิ่งนั้นไม่เกิดขึ้นครับพระเจ้าจึงให้ นะครับบาบิโลนและยูดาห์นะมาทำลายยูดาห์นะครับเป็นการแทรกแซงและเป็นการตีสอนเป็นการพิพากษาของพระเจ้าต่อประชากรพระองค์สิ่งนี้ครับเป็นภาพที่ฉายไปล่วงหน้า ถึงวันสุดท้ายวันที่ประชากรเหล่านั้นนะครับบนโลกนี้จะถูกพิพากษาทั้งหมดนะ แล้วพระผู้ไถ่ที่จะเสด็จมาซิโยนนะครับในข้อที่ยี่สิบ จะเป็นอาณาจักรรุ่งโรจน์ที่ถูกสถาปนาขึ้นใหม่เป็นเยรูซาเล็มใหม่ นะครับและ ชนชาติของพระเจ้านั้นจะไม่เป็นเพียงประชากรที่พระเจ้าทรงเลือกสรรเท่านั้นแต่จะเป็นประชากรของพระเจ้าที่สำแดงพระสิรินะครับ ที่พระเจ้าทรงส่งพระสิริของพระองค์ลงมาลงประชากรเหล่านั้นแล้วก็สะท้อนพระสิริเปล่งสง่าราศีของพระเจ้าบนภูเขาสิโยนของพระเจ้าครับพี่น้องครับพระสิริของพระเจ้าในอาณาจักรที่พระองค์ทรงสัญญาไว้ เป็นสิ่งที่ อิสยาห์กล่าวไว้ว่า นะ อาณาจักรของเจ้ามาถึงแล้วนะครับ ท่านที่รักครับ และสิ่งนี้นะครับสอดคล้องกับสิ่งที่พระเยซู สอนบนภูเขาครับตั้งแต่ในพระธรรมมัทธิวบทที่ห้า เพราะพระเจ้าทรงปรารถนาให้ประชากรพระองค์เป็นความสว่างของโลกฮะ ท่านที่รักครับความสว่างนั้น คือสง่าราศีพระสิริของพระเจ้า ท่านที่รักครับย้ำอีกครั้งนะครับ พระสิริของพระเจ้า ความสว่างของพระเจ้าเท่ากับ พระลักษณะแห่งคุณงามความดีของพระเจ้าพระลักษณะแห่งความบริสุทธิ์ของพระเจ้าพระลักษณะแห่งความเมตตาสงสารและดีพร้อมทุกประการของพระเจ้า ที่พระเจ้าทรงปรารถนาให้เกิดขึ้นกับประชากรของพระองค์ครับท่านที่รักครับ ในบทที่หกสิบครับอิสยาห์หนุนใจคนยูดาห์ว่าจงลุกขึ้นฉายแสงเพราะว่าความสว่างของเจ้ามาแล้วความสว่างที่ว่านี้เป็นความสว่างของพระเจ้าเป็นสง่าราศีเป็นพระสิริของพระเจ้าที่ส่องมายัง กรุงเยรูซาเล็มครับ นะ อิสยาห์บอกว่าจงลุกขึ้นเป็นการปลุกนะครับเป็นการปลุกชนชาตินี้ ว่าพระเจ้ามาแล้วพระสิริของพระเจ้ามาแล้วเนื่องจากว่าในอดีตนั้นท่านที่รักครับพระสิริของพระเจ้าเคยอยู่ในพระพลาใช่ไหมครับแต่ว่าพระสิริพระเจ้านั้นถูกพรากออกไปเพราะว่าหีบพันธสัญญานั้นถูกยึดไปครับ จากนั้นฮะ เมื่อ พอถึงดาวิด โซโลมอนได้สร้างพระวิหาร หนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่แปดเมื่อถวายพระวิหารพระสิริของพระเจ้า ปกคลุมพระวิหารนั้น นะครับ ต่อมาฮะ ชนชาติอิสราเอลหันใจไปกราบไหว้รูปเคารพพระสิริของพระเจ้าจึงพรากออกจากอิสราเอลไปอีกแล้วฮะ ต่อมาครับ เมื่อพระเยซูคริสต์มาบังเกิดนี้พระสิริของพระเจ้า มาบนโลกนี้ผ่านทางพระเยซูคริสต์ แต่ปรากฏว่าชนชาติอิสราเอลได้จับพระเยซูคริสต์ตอกตรึงที่กางเขน และในปัจจุบันนี้ พระสิริของพระเจ้า ได้เกิดขึ้นปกคลุมอยู่ในคริสตจักรของพระเจ้า นะครับ และ พระสิรินั้นก็ได้มาอยู่ยังผู้เชื่อแต่ละคนครับ นะครับในพระธรรมเอเฟซัสบทที่สองนั้นเราจะเห็นว่า ทุกคน ผู้เชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์นั้นเป็นพระวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ครับและนี่เป็นสิ่งที่อิสยาห์บอกว่า จงลุกขึ้น แสงสว่างของพระเจ้าพระสิริพระเจ้ามาแล้วครับมาอยู่กับใครครับมาอยู่กับผู้เชื่อทุกคนในเวลานี้และในเวลานั้นกำลังอิสยาห์บอกชนชาติยูดาห์ว่า มาเถอะพระสิริพระเจ้ามาแล้วหลังจากที่ถูกได้พรากออกไปจากพระวิหารของโซโลมอนพระเจ้ากำลังให้พระสิริของพระองค์มาแล้วแต่ไม่ได้หมายถึงในเวลาตอนนั้นนะครับแต่อิสยาห์พูดถึง ข้างหน้าอนาคตข้างหน้าอันไกลนี้ ท่านที่รักครับช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดที่อิสยาห์กำลังจะ บรรยายถึงในเวลานั้น นะครับ ไม่ใช่ช่วงที่ตกเป็นเชลยของบาบิโลนนะครับแต่เป็นวันขององค์พระผู้เป็นเจ้านะครับที่อาโมสได้ประกาศไว้ เมื่อพระเจ้าประกาศจะลงโทษบรรดาประชาชาติที่ทำบาป นะครับอิสยาห์ก็ยังบรรยายบรรยายถึงความสว่างรุ่งโรจน์ที่จะมายังอิสราเอลเมื่อพระเมสสิยากลับมาปกครองกรุงเยรูซาเล็มนั้นนะครับนั่นหมายถึงแผ่นดินโลกจะเต็มไปด้วยความรู้ถึงเรื่องพระสิริของพระเจ้า ทั้งบุตรธิดานะครับของซิโยนจะกลับมายังที่บ้านอีกครั้งหนึ่งแล้วทุกคนจะรู้จักพระสิริของพระเจ้านี่เป็นการเริ่มต้นใหม่ครับที่อิสยาห์ได้บรรยายถึงอนาคตว่าชนชาติอิสราเอลจะกลับมานะครับ ท่านที่รักครับ ประชาชาติในโลกนี้และชนชาติอิสราเอลกำลังจะเริ่มต้นวันใหม่ คนต่างชาติจะหลั่งไหลมาที่เยรูซาเล็มเพื่อนมัสการพระเจ้าและแบ่งปันความมั่งคั่งให้กับ เยรูซาเล็มครับอิสยาห์ได้เห็นเรือเห็นกองคาราวานนำผู้คนและความมั่งคั่งมายังกรุงเยรูซาเล็ม ประชาชาติที่เคยปฏิเสธพระเจ้า บัดนี้ได้กลับมาถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า ศัตรูของอิสราเอลนะครับ วันนี้ได้กลับมายอมจำนนและช่วยกันรับใช้พระเจ้า ครับ อิสยาห์ได้พูดถึงความปิติยินดีและความอัศจรรย์บางอย่างในอาณาจักรอันรุ่งโรจน์ในอนาคต ครับ ชนชาตินี้จะไม่ถูกทอดทิ้งอีกต่อไปแต่จะมีความมั่งคั่งขึ้นโดย พระเจ้าจะให้คนต่างชาติได้เลี้ยงดูนะครับชนชาติอิสราเอลเหมือนอย่างเป็นลูกที่รักเลย นะครับ แล้วปรากฏว่าจะมีโลหะที่มีค่าหลายอย่างนะครับข้อสิบเจ็ดบอกว่าแทนทองสำริดเราจะนำทองสำริดทองคำมาแทนเหล็กเราจะนำเงินมาแทนไม้เราจะนำทองสำริดมาแทนหินเราจะนำเหล็กมานะครับพระเจ้าจะเป็นผู้ตั้งสันติภาพ เป็นผู้ปกครองนะครับ และความชอบธรรมเป็นเจ้านายของของของเยรูซาเล็ม นี่เป็นการบรรยายถึงอนาคตล่วงหน้า ความมั่งคั่งของเยรูซาเล็มพี่น้องที่รักครับ อธิบายแบบนี้ครับพอเราอ่านอิสยาห์ แต่พอมาถึงในพระธรรมในพระกิตติคุณ เราก็จะมองว่า นี่เป็นกรุงเยรูซาเล็มในปัจจุบันที่เราอยู่ในขณะนี้หรือเปล่า แต่ท่านที่รักครับแต่เราต้องมองทะลุไปถึงในพระธรรมวิวรณ์ครับ อิสยาห์กำลังผมเข้าใจว่าอิสยาห์กำลังพูดถึงเยรูซาเล็มใหม่ คืออาณาจักรสวรรค์ของพระเจ้าเมื่อเราอ่านในพระธรรมวิวรณ์บทที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เราจะเห็นแผ่นดินโลกใหม่นครเยรูซาเล็มใหม่นครบริสุทธิ์ใหม่ที่เต็มไปด้วยแก้วมณีโชติเพชรนิลจินดาประดาประดับอยู่บนแผ่นดินนั้นนะครับพี่น้องครับที่นั่น พระเจ้าจะเป็นแสงสว่างในนครนั้น ที่นั่นจะไม่มีความเศร้าโศก นะครับเป็นนครที่ไม่เคยปิดอิสยาห์อธิบายว่า เยรูซาเล็มใหม่นั้นจะรับการฟื้นฟู และพระเมสสิยานั้นจะบันจะนั่งประทับอยู่บนบัลลังก์ของดาวิดและพิพากษาอย่างชอบธรรม และคนยิวจะเพิ่มขึ้นและเต็มแผ่นดิน คนยิวในที่นี้คือประชากรที่พระเจ้าทรงเลือกสรรเป็นยิวในฝ่ายวิญญาณ คนต่างชาติจะหลั่งไหลเข้ามานะครับ พระเจ้าจะรวบรวมเขาเข้ามาเป็นยิวในฝ่ายวิญญาณของพระเจ้าพี่น้องครับ ในบทที่หกสิบเอ็ดนี้นะครับพี่น้องที่รักครับ พอเริ่มต้นเนี่ยเราคุ้นเคยในพระธรรมตอนนี้มากเนื่องจากว่าพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงยกพระธรรมตอนนี้นะครับขณะที่พระองค์เสด็จไปที่นาซาเรตครับในช่วงเวลานั้นพระองค์ทรงเริ่มทำพระราชกิจของพระองค์พระองค์ทรงเข้าไปในธรรมศาลาและโดยธรรมเนียมนั้นในธรรมศาลาจะหยิบหนังสือม้วนนะครับ ให้กับรับบีหรืออาจารย์ที่มาเยี่ยมเยียนมามาอธิบายธรรมนะครับให้อ่านพระคัมภีร์ประจำสัปดาห์นั้น ปรากฏว่าพระคัมภีร์ที่พระเยซูคริสต์อ่านในเวลานั้นนะครับคือพระธรรมอิสยาห์บทที่หกสิบเอ็ดนะครับ จริงๆแล้วนะครับเป็นการพยากรณ์ถึงพระองค์เองครับ ในพระธรรมตอนนี้บอกว่าพระวิญญาณขององค์พระเจ้าสถิตกับข้าพเจ้า เพราะพระองค์ทรงเจิมตั้งข้าพเจ้าไว้เพื่อ นำข่าวดีมายังคนยากจนพระองค์ทรงใช้ข้าพเจ้ามาประกาศอิสรภาพแก่พวกเชลยประกาศคนตาบอดว่าจะได้เห็นอีกปล่อยผู้ถูกบีบบังคับให้เป็นอิสระและประกาศปีแห่งความโปรดปรานขององค์พระผู้เป็นเจ้า ท่านที่รักครับ สิ่งที่อิสยาห์พูดถึงคือปีแห่งความโปรดปราน และปีแห่งความโปรดปรานนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับปีแห่งความโปรดปรานคืออะไร นะครับปีแห่งความโปรดปรานคือ ทุกเจ็ดปี นะครับพอปีที่หกพอเข้าปีที่เจ็ดปั๊บ ปีนั้นถือว่าเป็นปีสปาโตจะเป็นปีที่ปล่อยให้แผ่นดินได้พัก พอหลังจากเจ็ดสปาโตหรือสี่สิบเก้าพอปีที่ห้าสิบ นะครับเจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้าคือสี่สิบเก้าปีใช่ไหมครับพอปีที่ห้าสิบปั๊บปีนั้นเขาเรียกว่าปีแห่งความโปรดปราน เป็นปีที่ชนชาติของพระเจ้าจะมีการเฉลิมฉลองกัน นะครับ หนี้ทั้งหมดที่มีจะถูกยกให้ทั้งหมดเลย นะที่ดินที่เคย ไปจำนองจำนำไปขายก็จะกลับมาสู่เจ้าของเดิมทั้งหมดครับ และปีนี้จะเป็นปีการเริ่มต้นใหม่ นะครับเป็นวิธีที่พระเจ้าทรงสร้างสมดุล ทางเศรษฐกิจให้กับชนชาติของพระเจ้าเพื่อไม่ให้คนรวยเอาเปรียบคนจนครับ ท่านที่รักครับ เมื่อเราทั้งหลายที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์องค์เป็นองค์พระผู้ช่วยให้รอด เราทั้งหลายกำลังจะมีปีแห่งความโปรดปราน ปีแห่งความโปรดปรานในฝ่ายวิญญาณ เราได้รับการปลดปล่อยจากความเป็นทาสของความบาป หนี้ที่เรามีต่อพระเจ้า นะครับเราได้ถูกชำระทั้งหมดแล้วครับ ไม่ว่าหนี้นั้นจะเป็นหนี้มหาศาลแค่ไหน แต่พระเจ้าทรงยกหนี้ให้เราทั้งหมดครับปีแห่งความโปรดปรานนี้แทนที่จะเป็นเถ้าถ่านแห่งความเศร้าโศก เรากลับสวมมงกุฎที่ศีรษะ เพราะพระเจ้าพระองค์ทรงเจิมตั้งให้เราเป็นกษัตริย์เป็นปุโรหิตเรารับการเจิมด้วยน้ำมันของพระวิญญาณบริสุทธิ์เราสวมอาภรณ์แห่งความชอบธรรมของพระเจ้าครับ ท่านที่รักครับ เมื่ออิสราเอล เป็นกบฏกับพระเจ้ากราบไหว้รูปเคารพเขาเป็นเหมือนต้นก่อหลวงที่โรยราต้นก่อหลวงเหมือนต้นโอ๊กครับที่มันจริงๆแล้วมันต้องแผ่กิ่งก้านสาขาให้นกกาเข้ามาทำไมฮะทำรังฮะ แล้ว ต้นโอ๊กต้นก่อหลวงเนี่ย นะครับที่อิสยาห์บอกเปรียบเทียบเหมือนอิสราเอลกำลังเป็นต้นก่อหลวงที่โรยราครับ นะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยครับพระเจ้าปรารถนาให้ประชากรพระองค์เป็นต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำ พระเจ้าไม่ปรารถนาให้ชนชาติของพระเจ้าเป็นเหมือนต้นก่อหลวงที่แห้งเหี่ยวครับ พระเจ้าปรารถนาให้คนทั้งปวงได้คาดหวังเพื่อคนของพระเจ้าจะถูกเรียกว่าต้นก่อหลวงแห่งความชอบธรรมที่พระยาเวห์พระองค์ทรงปลูกไว้เพื่อสำแดงพระสิริแห่งคุณงามความดีของพระองค์บนแผ่นดินโลกนี้ครับพี่น้องครับเมื่ออาณาจักรของพระเจ้ามาถึง นะครับปีแห่งเสียงเขาสัตว์ปีแห่งความโปรดปราน ชาวยิวจะ สร้างจะซ่อมแซมจะฟื้นฟูที่ดินของเขา คนต่างชาติจะเลี้ยงดูฝูงแกะฝูงวัวของอิสราเอล จะดูแลพืชผลการเกษตรแทนพวกเขาครับ พี่น้องครับ แทนที่พวกเขาจะเป็นชาวนาชาวไร่ไปเลี้ยงแกะใช่ไหมครับ แต่คนยิวจะเป็นปุโรหิตและเป็นผู้รับใช้พระเจ้า พระองค์จะทรงยอมรับพวกเขาในฐานะที่เขาเป็นบุตรหัวปีของพระองค์และพระองค์ทรงประทานพระพรของพระองค์ของพวกเขาของเขาให้สองส่วนนะครับ พี่น้องครับ พันธสัญญานิรันดร์ในข้อหกสิบเอ็ดบทที่หกสิบเอ็ดข้อแปดนะครับ ซึ่งเป็นพระพรของพันธสัญญาใหม่ที่พระเยซูคริสต์พระองค์ทรงสถาปนาโดยการสิ้นพระชนม์ของพระองค์ครับ น้องที่รักครับ ในข้อแปดข้อเก้านั้นพูดถึงลูกหลานคนยิวบรรดาผู้ที่เข้ามาอาณาจักรพันปีนะครับร่วมงานเฉลิมฉลองในมงคลสมรสเป็นครอบครัวของพระเจ้าได้รับพระพรของพระองค์ทั้งในแผ่นดินโลกนี้และ ในแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้า น้องที่รักครับ อิสยาห์ยังพูดต่อไปครับ บอกว่าขอให้คนที่เหลืออยู่นะครับนี่พูดถึงคนยิวที่อยู่ในบาบิโลนนะครับคนที่เหลืออยู่ได้สรรเสริญพระเจ้าเพราะทุกสิ่งที่พระองค์กำลังทำวางใจพระองค์จงชื่นชมยินดีเถอะเพราะพระองค์ทรงทำทุกสิ่งให้แล้วความบาปพระองค์จะทรงชำระให้พระองค์จะสวมสวมอาภรณ์แห่งความชอบธรรมความชอบธรรมของพวกเขาไม่มีแต่พระเจ้าทรงมีความชอบธรรมและพระองค์ทรงมอบความชอบธรรมของพระองค์ให้พวกเขาเป็นเสื้อผ้าสวมใส่ นะครับเพื่อนำพวกเขาเข้าสู่งานเฉลิมฉลองนะครับในวัน สมรสกับพระเมสสิยาครับ พี่น้องที่รักครับนี่คือบทสรุปครับของ พระธรรมอิสยาห์บทที่ ห้าสิบเก้า หกสิบ และ หกสิบเอ็ด ครับวันพรุ่งนี้เรามาพบกันใหม่ครับ